สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนอั๋น ภูวนาททำฮือฮาบอกเห็นกับตาบังแจ็คเปิดคลิปแตงโมอยู่ที่โรงแรมล่าสุดเมื่อวันที่1มิถุนายน65ที่ผ่านมาพิธีกรดีเจดังอั๋น ภูวนาทและแขกคำผกาได้พูดถึงคดีแตงโมผ่านรายการข่าวจบคนไม่จบซึ่งในขณะที่พูดคุยกันมีช่วงหนึ่งในรายการที่อั๋น ภูวนาทตัดสินใจเล่าเรื่องคดีแตงโมให้ฟังพร้อมพูดถึงบังแจ็คหรือราชาไฮเดอร์เกี่ยวกับข้อมูลในโทรศัพท์แตงโมที่บังแจ็คเคยอ้างว่ากู้ข้อมูลได้แล้ว 100% และส่งมือถือกลับคืนจากสหรัฐอเมริกาให้แม่แตงโมเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยอั๋น ภูวนาทก็ได้เปิดใจเล่าหลังได้เห็นคลิปบางอย่างในโทรศัพท์ของแตงโมว่าได้เห็นคลิปด้วยตาตัวเองคลิปนั้นมีการถ่ายไว้3 ทุ่มกว่าๆตอนที่จริงๆแล้วตอนนั้นแตงโมควรที่จะอยู่บนเรือแต่ในคลิปนั้นแตงโมอยู่ที่โรงแรมกับใครก็ไม่รู้ไม่ได้อยู่คนเดียวนะคลิปนั้นมีคนถ่ายแตงโมด้วยมือถือของแตงโมแล้วคลิปนี้มันระบุเวลาด้วยว่าลบไปในคืนนั้นถ้าตามข่าวก็คือลบหลังจากตกเรือใครก็ไม่รู้ที่ถือโทรศัพท์เครื่องนี้ไว้ลบแต่ทั้งหมดนี้ต้องได้รับการพิสูจน์ก่อนว่าวันเวลาของการถ่ายคลิปนั้นจริงหรือเปล่าถ้าจริงอันว่ามันคงจะเปลี่ยนคดีไปเยอะมากเป็นหลักฐานที่ยิ่งใหญ่เหมือนกันช่วงนี้อันไม่ได้ติดตามเรื่องนี้จนกว่าคลิปนี้จะได้รับการพิสูจน์ว่าจริงหรือไม่จริงมันถึงจะทำให้เรื่องนี้เคลื่อนที่ถ้าไม่งั้นระหว่างนี้อันรู้สึกว่ามันค่อนข้างเหมือนเป็นการขายข่าวทุกคนเดินหน้าเพื่อเลี้ยงกระแสกันท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ